Seal Master Seal Master นะครับเป็นระบบซีลที่ เอาเข้ามาอยู่ในเกมนะครับถือว่าเป็นระบบซีลที่ค่อนข้าง มีประโยชน์ แล้วก็ส่งผลกับพวกเราโดยตรงเลยนะครับส่งผลอย่างไรนะครับคือการปลด Seal Master เนี่ยคือดิจิมอนต่างๆที่อยู่ในเกมนะครับเขาจะสามารถ drop Seal Master ได้ Seal Master ลักษณะมันจะเป็น ใบสีฟ้าๆนะครับมันจะเป็นใบสีฟ้าๆถ้าเราไปทำ quest หรือตีมอนปกติเนี่ยแล้วมันได้มาเนี่ยเราสามารถเก็บมันสะสมเพื่อเอามาปลดได้ แต่เพิ่นใบสีฟ้าๆของผมเนี่ย มัน ไม่ได้อยู่ตัวนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเอ้ย Seal Master คืออะไร ระบบ Seal Master เนี่ยก็เราสามารถเลือก stat ได้นะครับ ว่าเราอยากจะเพิ่ม stat ไหนให้กับดิจิมอนเราก็ไปหาซีลพวกนั้นมาปลด อย่างเช่นผมอยากเพิ่มพลังโจมตี ผมก็ในนี้มีกิลมอนด้วย และกิลมอนเนี่ยหาได้ที่ไหนนะครับอย่างก็สังเกตตาม map นะครับ จริงๆเราจะดูตรงนี้ก็ได้นะ map พายุหิมะมีกิลมอนไหมมี เราก็กด หาดิจิมอนเลยกิลมอนอยู่ตรงไหนนะไปนะครับแล้วเราก็ ไปกำจัดเขาหรือจะเป็นคูริก็ได้ผมตีตัวนี้มันจะ drop เป็น Seal Master ให้ เดี๋ยวรอดูนะ มีไหมนี่ไงทุกคน ได้มาแล้ว แต่ว่าช่องกระเป๋าผมเต็มรอแป๊บ <laughs> ปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือช่องกระเป๋าเต็มนี่แหละใช่ไหมนี่ครับคูริซามอน เนี่ยก็คือ Seal Master ที่เราเล็งไว้เห็นไหมคูริซามอนก็เป็นพลังโจมตี ก็แค่มาตีหาซีลพวกนี้ปลด นะครับปลด โดยเวลาเราจะปลด1ครั้งเนี่ยมันจะต้องใช้ การ์ดเปิดผนึกด้วยนะครับการ์ดเปิดผนึกสามารถซื้อได้ทั่วไปใน shop ก็มีนะครับใน shop ก็จะมีการ์ดเปิดผนึกขาย นี่ หรือจะหาฟรีจากตู้ decode ก็ได้ นะครับ ส่วนการปลดซีลนะครับเขาจะแบ่งเป็นขั้นนะครับขั้นแรก1ถึง49 ใบนะครับขั้น 2 คือ 50ถึง199 ใบ คืออันเนี้ยอาจจะดูยากนิดนึง แต่ผมจะแบ่งแบบนี้เว้ยว่าขั้นแรกก็คือ 1 ใบสำหรับการที่มันค่อนข้างหายากเราปลดแค่ 1 ใบพอ แต่ถ้ารู้สึกว่าเราสามารถฟาร์มได้มากกว่า 1 ใบ ก็สามารถปลดได้หลายใบเลย เช่น 50 ใบ ก็จะเป็นระดับทองแดงนะครับ ระดับ silver ก็จะเป็น 200 ใบ ระดับ gold เนี่ยก็จะเป็น 500 ใบนะครับ แพลทินัมไปเลย 1,000 ใบนะครับ ส่วนถ้าเราเก็บครบ 3,000 ใบได้มาไหนเขาเรียกว่าเป็น Master Card ระดับ Master Card เนี่ยก็คือ ขั้นสุดท้ายของการปลดซีลของแต่ละซีลแล้ว ก็คือจะได้ stat ค่อนข้างเต็มที่เลย แต่ขั้นแรกก็อาจจะได้ stat เริ่มต้นนะครับ ทีนี้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเรานะครับว่าซีลไหนมันหายาก ถ้าหายากก็เอาแค่ใบเดียวก็พอ ซีลไหนมันหาง่ายก็จัดไปเลย 3,000 ใบ ยังไม่จบนะครับ การปลดซีล 3,000 ใบเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราสามารถ เอาน้องซีลมาเป็นคู่หูบนชื่อเราได้ อย่างเช่น ตอนนี้เนี่ย ผมปิดยกเลิกก่อนนะครับ ตอนนี้ผมไม่มีน้องคู่หูมา แต่ถ้าซีลไหนที่เราปลดไป 3,000 ใบระดับ master แล้วเนี่ย เราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ติดตั้ง leader น้องก็จะมาอยู่ข้างๆ ตัวเรานะครับ น่ารักน่ารักนะครับอันนี้เป็นเพียงระบบเสริมๆมาที่ให้เกมมันน่าเล่นขึ้น เท่านั้นเอง แต่สิ่งสำคัญก็คือเวลาเราปลดซีลทั้งหมดเราต้องการ stat ตรงนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็น HP DS AT นะครับ Critical Hit Rate Def Block แล้วก็หลบหลีกนะครับ แต่ว่ายังไม่มีซีลความเร็วในการโจมตีนะครับ แต่ซีลอื่นมีหมดเลยตามปกติ นะ ส่วนมันจะมี item หนึ่งคำว่าการ์ดปิดผนึก ถ้าการ์ดปิดผนึกทุกคนก็ไม่ต้องตกใจไป เวลาเราแปะซีลเข้าไปเนี่ยเราใช้การ์ดเปิด แต่ถ้าเราอยากเอาซีลออกมานะครับเขาเรียกว่าปิด มันใช้การ์ดปิด เห็นไหม การ์ดปิดมีหน้าที่เอาซีลออกมา เราอาจจะเอาออกมาขายให้คนอื่น หรือเอาไปให้คนอื่น หรือย้ายตัวอะไรอย่างเงี้ย มันมีหน้าที่แค่นี้ แต่การ์ดเปิดเราแปะเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือระบบซีลนั่นเอง